สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาแต่งรถ Tamiya กันนะครับก็ขอเกริ่นสักนิดนึงนะฮะตอนเด็กๆเนี่ยผมเคยเล่นนะครับตอนในยุค 90 นะผมโตมาในยุค 90 ตอนนั้นมันมีการ์ตูนเรื่องนึงที่ดังมากนะคือการ์ตูนเรื่อง Let's and Go นักซิ่งสายฟ้านะครับแล้วก็ รถรางเนี่ยรถหรือรถ Tamiya รถแดดเนี่ยมันเป็นของเล่นที่ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองมากๆนะครับผมเองก็เคยเล่นนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่เรายังเป็นเด็กนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีเงินทองอะไรมากมายนะก็คือแค่ซื้อรถออกมานะครับแล้วก็เอามาประกอบวิ่งบนดินวิ่งบนปูนบ้างอะไรแบบนี้นะฮะพอจะไปวิ่งในรางเนี่ยก็คือมันต้องแต่งค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ย ที่เขานิยมแต่งแล้วก็เอาไปวิ่งในรางกันนะฮะส่วนมากนะครับแถวบ้านผมเนี่ยมันจะเป็นการแต่งแบบที่เขาเรียกว่ารถก้างก็คือมันไม่ได้มีการใส่ body ใส่กาบแบบนี้นะจะมีแค่ตัวโครงเปลือยๆนะครับแล้วก็มีกันชนหน้าหลังนะครับแล้วก็มี ที่เขาเรียกว่าล้อนำล้อตามนะก็เป็น roller นะครับ8ตัว10ตัวนะครับแล้วก็มอเตอร์ก็จะพันเองนะอันนั้นคือเราจะเรียกว่ารถก้างนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีการแต่งที่มัน เพิ่ม option ไปมากกว่านั้นนะผมเองก็พอมาศึกษาข้อมูลแล้วแบบเฮ้ยโอ้โหมันแต่งกันสวยมากๆนะในปัจจุบันก็จะมีการ แต่งหลายแบบนะมีการแข่งครับเป็นแบบทางการด้วยนะครับแล้วก็แข่ง ตามร้านนะฮะก็มีร้านแบบ เขาจัดแข่งกันเองนะแล้วก็เป็นพวกร้านของ Tamiya เองที่เป็นเจ้าของ บริษัทผลิตของเล่นตัวรถ Tamiya เนี่ยเขาก็มีการจัดเป็นแบบทางการนะฮะแล้วก็มีการไปแข่งที่ต่างประเทศอะไรแบบนี้นะผมว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบ ตอนเด็กๆคือมันเหมือนกับ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาได้ ไกลขนาดนี้มันผ่านมาแบบหลายสิบปีมากๆนะแล้วผมเองก็ ไม่ได้เล่นเลยนะครับตั้งแต่ตอนอยู่รู้สึกครั้งสุดท้ายที่ผมเล่นคือตอนที่ผมอยู่ม.ต้นนะฮะก็คือตอนนั้นก็แต่งเป็นรถก้างนะครับแต่ก็ไม่กล้าไปลงรางนะเพราะรถเรามันไม่แรงนะครับมันไม่มีเงินซื้อแบบ มอเตอร์ซื้อแบบ อะไรอุปกรณ์แบบแพงๆอะไรแบบนี้นะมันก็ เลยเหมือนกับเป็นแบบสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะ ทำให้มันสำเร็จก็คือผมอยาก จะ แต่งรถนะครับแต่งรถ Tamiya เนี่ยฮะแล้วก็เอาไปแข่งในรางแข่งแบบที่ร้านนะฮะอันนี้คือผมตั้งใจไว้ว่าผมอยากจะไปแข่งนะครับที่ ร้านที่ใกล้ที่สุดของบ้านผมก็คือ ก็ถือว่าไม่ใกล้นะครับคือไกลเหมือนกันนะฮะคือผมอยู่ต่างจังหวัดนะฮะร้านที่ใกล้ที่สุดน่าจะเป็นที่ เซียรังสิตนะครับก็คือเป็นร้านศูนย์ร้านขายของเล่น Tamiya เลยนะเป็น เขาก็จะมีรางอยู่นะอันนี้ก็เป็นความฝันของผมนะผมอยากจะทำให้สำเร็จนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะคลิปนี้ ก็น่าจะมีหลาย EP นะครับอันนี้เป็นแค่ EP แรกนะผมก็อยากจะมาแค่ มาให้ดูนะว่าผมซื้ออะไรบ้างนะครับผมก็มีการ จำกัดงบเอาไว้ที่ประมาณ 3,000 บาทนะฮะไม่แน่ใจว่าบวกลบเท่าไหร่นะครับ แต่ผมก็ได้ของมาเยอะพอสมควรนะแล้วมันก็เป็นของแท้ทุกชิ้นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าสมัยก่อนเราซื้อของที่เป็นของไม่ใช่ของแท้เนาะตอนนั้นเราไม่รู้จักหรอกว่าอะไรมันคือของแท้ของปลอมอะ รู้แค่ว่า เราซื้อรถมาเนี่ยเป็นกล่องๆแบบเนี้ย พอตอนนั้นเราไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่ามันไม่ใช่ของ Tamiya นะครับมันเป็นแบบยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะฮะประกอบใส่มอเตอร์แล้วก็วิ่งนะครับ ประมาณนั้นนะฮะตอนนี้เราก็อยากจะมาแบบเติมเต็มความฝันวัยเด็กนะโดยการแบบมาประกอบเป็นแบบของ Tamiya แท้ๆเลยนะครับถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆผมนะผมเคยทำสีรถที่เป็น รถ Tamiya นี่แหละแต่ว่ามันเป็นเวอร์ชันที่เป็นแบบเป็นโมเดลเป็น mechanic อะคือมันวิ่งจริงไม่ได้นะอันนั้น เป็นคลิปเก่าที่ผมเคยทำไว้นะแต่อันนี้จะเป็น คนละตัวกันนะนี่เป็นตัวที่แบบว่าวิ่งได้นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวยอดฮิตนะฮะ ผมก็ตั้งงบไว้แล้วก็มาศึกษาอยู่พักนึงนะครับก็ จนสุดท้ายก็แบบเฮ้ยตัดสินใจ ลองซื้อมาแต่งดีกว่านะฮะก็มีงบประมาณ 3,000 บาทนะฮะก็ได้ของมาเยอะพอสมควรนะแต่ลึกๆแล้วผมมองว่ามัน ยังไม่พอนะผมว่ามันต้องมีมากกว่านี้นะครับก็ไปดูกันนะครับว่าผมได้อะไรบ้างนะฮะอย่างแรกนี่ผม ต้องมีรถก่อนนะรถตัวนี้ก็คือเป็นรถรุ่นยอดฮิตเลยคือนะครับอ่านว่าอะไร Mark Frame Mark Frame นะฮะเป็นตัวที่ ไม่มีในการ์ตูนนะตัวนี้เหมือนจะเขาจะชนะการออกแบบมานะฮะในปี 2018 นะครับในการ design contest นะฮะ แล้วก็พอชนะการออกแบบเขาก็เลยทำออกมา วางจำหน่ายแต่ตัวนี้มันรุ่นนี้มันรุ่นเป็นรุ่นที่แบบผมเห็นก็ใช้รุ่นนี้กันเยอะนะครับ ก็ผมจะบอกไว้ก่อนก็คือตัวที่ผมจะแต่งเนี่ยปัจจุบันมีการแข่งหลายแบบนะมีทั้งแข่งแบบOpen Box นะฮะแล้วก็แข่ง แบบ B-Max แล้วก็แข่งแบบ Japan Cup J Cup อะไรแบบเนี้ยแต่ผมอยากแต่งสไตล์แบบ B-Max นะฮะผมไม่รู้ว่าผมจะแต่งถูกหรือเปล่านะ B-Max มันก็คือการแบบเรา ห้ามตัดแต่งนะแต่ว่าเราสามารถเอาของ ที่เป็นของ Tamiya เนี่ยมาใส่ได้นะครับแต่ว่าห้ามตัดห้ามเจาะห้ามอะไรแบบนี้นะฮะผมว่าแต่งตัวนี้มันน่าจะ โอเคอยู่นะผมเห็นเขาแต่งแล้วสวยดีนะครับอ่ะตัวรถ B-Max นี่ผมได้มาจากในกลุ่มนะประมาณ360 บาทนี่ถือว่าถูกนะเพราะว่า ผมเห็นใน Shopee อ่ะบางร้านนะครับมันก็จะอยู่ที่ประมาณ ราคามาตรฐานประมาณ400 กลางๆนะครับ มาตัวนี้ก็แกะออกมาก็จะมี ของด้านในก็จะมีโครงนะฮะโครงนี่ผมบอกเลยว่ามันพัฒนาจากสมัยผมไปเยอะมากนะครับอันนี้เป็นโครงมอเตอร์หน้านะฮะ รูปร่างมันไม่เหมือนที่ผมแบบเคยสัมผัสเลยนะฮะ เมื่อก่อนมันไม่ใช่แบบนี้นะโครงมอเตอร์หน้าหลายๆคนน่าจะเข้าใจนะครับนี่ครับมันมี part แบบ ที่เราแบบไม่คุ้นมากมายนะอันนี้เมื่อก่อนมันไม่ได้เยอะแบบนี้นะมีตัวปิดฐานปิดมอเตอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว body นะครับสมัยก่อนตอนเล่นรถก้างเนี่ยเราจะไม่ใส่ body กันเลยนะครับมันเป็นอะไรที่แบบ โหดร้ายมากนะฮะ จริงๆแล้วมันใส่ body แล้วมันสวยนะ ตัวนี้เขาก็เห็นเขาเอาไปทำสีกันเยอะเลยนะครับตัว body Mark Frame ก็จะมีล้อสีขาวนะครับมียางที่ผม ไม่แน่ใจว่าเป็นยางอะไรนะเป็นยางมันมียางที่แบบเป็นยาง soft ยางนิ่ม อันนี้แข็งนะผมว่าน่าจะ hard น่าจะนะไม่ hard ก็ super hard นะครับแล้วก็จะมีมอเตอร์มาให้ด้วยนะเป็นมอเตอร์ สีขาวธรรมดา basic สุดๆนะครับแล้วก็เฟือง นี่มันเป็นเฟืองแบบไหนเนี่ยผมเองก็ ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์นะครับ นี่แล้วก็มีครับคู่มือนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ อันนี้ก็เดี๋ยวไว้ดูทีหลังนะผมเองก็ ยังจะไม่ได้มาประกอบให้ดูนะครับมาให้ดูก่อนว่าผมได้อะไรบ้างนะกับงบที่ผม ซื้อไปนะไอ้พวกนี้ซื้อในกลุ่มนะจะถูกหน่อยนะครับ แล้วแต่สะดวกนะซื้อในแอปส้มก็ได้นะครับตัวนี้ผม เห็นพ่อค้าที่ผมซื้อตัว Mark Frame ของเขาเนี่ยเขาขายตัวนี้ด้วย เป็น body มอเตอร์หน้านะครับของตัวรถนี่รถยอดฮิตในตำนานเลยมอเตอร์หน้านะครับ Broken G นะฮะตัวนี้โอ้โหผมโคตรชอบเลยนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้มัน ชอบจริงนะมันออกแบบ ได้แบบดุดันเหมือนพวกรถถังเหมือนรถแบทแมนอ่ะ แต่ตัวนี้ผมได้มาแค่70 บาทนะคือได้ทั้งตัวกล่องสติกเกอร์แล้วก็เป็นตัว body นะผมกะว่า ต้องเอามาทำสีนะครับ นี่ก็สองอย่างนะฮะ แล้วก็ต่อไปนะครับผมก็ ในเมื่อเรามีรถแล้วเนาะคือการแต่งรถเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราต้องใช้อะไรอ่ะใช้อุปกรณ์เยอะนะครับแล้วก็มันจะมีพวกน็อต อะไรมากมายนะครับผมก็เลยต้องสั่งเป็น กล่องนะฮะกล่องใส่อุปกรณ์นะครับ ก็ศึกษาอยู่ สักพักเหมือนกันนะสำหรับตัวกล่องว่าจะเอาของ ที่เป็นของแท้คือเป็นของทามิยา ดีหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าราคาของทามิยามันค่อนข้างที่จะแรงนะฮะตัวกล่องของทามิยาจะคล้ายๆแบบนี้นะแต่ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,100 ประมาณนี้ผมว่าราคาแม่งโคตรโหดเลยอ่ะ ผมก็เลยแบบผมสายประหยัดเนาะ ผมก็เลยลองสั่งตัวนี้มาฮะจากในแอปส้มนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะฮะผมว่ามันถูกดีผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคือ เราไม่ต้องเอามาใส่รถทามิยาได้นะไปใส่เครื่องมือ ช่างหรือแบบอุปกรณ์ตกเบ็ดหรืออุปกรณ์ทำโมเดลผมว่ามันโอเคนะกับราคาที่ผมได้มา209 บาทนะฮะแล้วก็มีโค้ดส่งฟรีมันก็ช่วยประหยัดไปได้อีกนะให้ดูนะว่าขนาดมัน ค่อนข้างที่จะแบบเนี้ยใหญ่นะฮะดูมือผมเนี่ย ขนาดใหญ่นะครับใหญ่กว่าที่ผมคิดอีกนะมันลึกกว่าที่ผมคิดนะ ตอนแรกผมก็เสียวนะว่ามันจะเอามาใส่รถได้ไหมเนาะแต่ดูแล้วน่าจะใส่ได้นะครับ นี่มันก็จะมีตัวล็อกนะฮะนี่ตัวล็อกแบบนี้ผมว่า กล่องนี้เหมาะสำหรับนะผู้เริ่มต้นนะฮะอย่างผม เองยังไม่อยากแบบ ไปซื้อกล่องที่มันแบบ เป็น full option น่ะ ผมก็เอาใส่คีมนะฮะเผื่อจะต้องใช้นะอันที่เป็นอุปกรณ์คีมเอาไว้ตัดแล้วก็คีมเอาไว้หนีบนะฮะ ก็มีมีดคัตเตอร์นะครับพวกนี้เป็นของที่ผมมีอยู่แล้ว แล้วก็ไขควงนะครับอันนี้ได้มาจากร้านมิสเตอร์ DIY นะ17 บาทเพราะว่าผมมีไขควงแต่ว่ามัน มีตัวใหญ่ๆนะครับอันนี้เป็นเลยซื้อตัวเล็กมานะมันต้องใช้นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นถ่าน ถ่านซื้อมาเผื่อไว้เฉยนะครับเผื่อไว้ลองมอเตอร์จริงๆถ้าแข่งจริงๆอ่ะมันจะต้องมีถ่านอีกอย่างนะพวกถ่านอะไรถ่านชาร์จหรือไม่ก็ถ่าน alkaline ฟูจิสึนะครับแล้วแต่กฎ ของการแข่งนะผมเองก็ยังไม่แม่นนะฮะอ่ะแล้วตัวกล่องนี่ผมแนะนำเลยนะกล่องมันเจ๋งจริงนะครับคือช่องเก็บของมันเยอะนะครับมันเยอะมากเลยเนี่ยเห็นไหมมันมี1 2แล้วก็ชั้นล่างนะฮะ แล้วก็มันจะมีแบบซอยแล้วตรงนี้มันสามารถดึงออกได้นะครับ เราสามารถ จะแบ่งเป็นช่องก็ได้นะหรือจะไม่ใช้ก็ได้ดึงออกก็ได้นะครับมีช่องกว้าง นี่นะผมว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานนะฮะ แล้วก็เป็นไฮไลท์เลยก็คือเป็นของที่ผมสั่งมานะครับนี่นะฮะก็คือของแต่งนั่นเองนะฮะ อุปกรณ์แต่งที่ผมได้มาผมจะบอกนะตัวรถเนี่ยแม่งไม่เท่าไหร่เลย แต่ถ้าคุณมาเจออุปกรณ์แต่งเนี่ยผมว่า นี่แหละคือทีเด็ดเลยนะครับ ของแต่งเนี่ยแต่ละอย่างนี่เยอะแล้วก็ราคานี่ค่อนข้างที่จะ ถ้าเป็นของแท้นะโหราคาสูงเลยนะครับ กับเฉพาะบางอย่างนะโดยเฉพาะพวกกันชนพวกวัสดุคาร์บอนเนี่ย อันนี้เป็นล้อนะเป็นล้อที่ผม ได้มาผมไม่รู้หรอกว่ามันดีหรือเปล่านะมันเป็นยางเขาเรียกว่ายาง Super Hard Lug Die Low Profile Tire and Wheel Set โอ้โห ยาวเหยียดแล้วก็คือ เป็นล้อสีทองเป็นแม็กสีทองนะแล้วก็มี ยางเป็นยาง super hard นะครับนี่สกรีนด้วยนะจริงๆผมอยากได้ที่ว่ามันสกรีนเหมือนนี่แหละ คือผมตั้งใจจะแต่งอ่ะครั้งแรกเนี่ย ผมจะแต่งเอาสวยก่อนเพราะผมยังไม่ ได้ไปสัมผัสเลยว่ามันเอาลงรางแล้วจะเป็นยังไงนะผมแต่งเอาสวยแล้วก็ดูข้อมูลคร่าวๆก่อนนะศึกษาข้อมูลคร่าวๆก่อนผมก็เลยเฮ้ยเอายางมาสักการอันนี้ผมได้มาในราคา80 บาทนะอันนี้ได้มาจากในกลุ่ม Facebook นะครับกลุ่มซื้อขาย Tamiya Mini 4 Wheel Thailand อะไรแบบนี้นะลองไป search หาดูนะครับตัวนี้มันถูกดีนะ80 บาทแล้วก็ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าอะไรเนี่ย High Mount Tube Stabilizer Set มันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะพิงรางอะ ตัวพิงรางนะครับนี่เห็นไหม ก็คือมันจะคล้ายๆ roller อะมันจะอยู่ตรงด้านบนเนี่ยมันจะไว้ที่แบบว่าเวลา รถเลี้ยวหรือรถเอียงอะตัวนี้มันจะช่วยพิงไว้ไม่ให้รถมัน โดนแรงเหวี่ยง ออกนอกรางไปนะ เมื่อก่อนมันไม่มีนะครับ ก่อนมันไม่ได้มีอะไรแบบละเอียดแบบนี้นะฮะ อันนี้ผมยังไม่พูดถึงบางรุ่นที่เขาแต่งแบบมีโช้คมีแบบกันชนแบบเขาเรียกว่าดุกดิกอะ กันชนที่เป็นสปริงแล้วแบบมันขยับได้อะโอ้โหมันล้ำถึงขั้นนั้นแล้ว แล้วก็ตัวนี้คือ Mass Damper Set Heavy แปลว่าหนักนะฮะก็คือเป็นเหมือนตุ้มถ่วงนะฮะก็คือ ปัจจุบันเนี่ยเวลาเขาเล่นรถ Tamiya มันจะมีพวกเนินเหินอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ เวลาเหินลงมามันไอเหินไม่เท่าไหร่หรอกแต่ไอตอนลงเนี่ยถ้ารถก็แรงเกินไปเนี่ย มันก็จะลอยข้ามรางไปเลยนะครับแล้วก็อาจจะตกกระแทกแล้วก็ตกไปรางอื่นบ้างหรือจะคว่ำไปเลยก็ได้นะฮะตัวนี้ก็มีหน้าที่ถ่วงนั่นเองนะถ่วงไม่ให้รถเรามันเหินลอยไปนะเมื่อก่อนมีไหมนะเมื่อก่อนไม่มีนะครับ เมื่อก่อนถ้ามีก็ไม่ได้เป็นแบบเนี้ยสมัย20กว่าปีที่แล้วอะ ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะ ว่าครั้งสุดท้ายที่ผมแต่งเนี่ยมัน20กว่าปีที่แล้วนะมันไวมากนะเวลา แล้วก็ตัวนี้นะก็เป็น roller นะครับ 19มิลลิเมตรนะอลูมิเนียม ballless roller นะครับเป็น roller ตรงนี้สีแบบ เรียบๆนะครับเป็นสีเงินมีลูกปืนอยู่ข้างในด้วยนะนี่ มีลูกปืนอยู่ข้างในด้วยราคา ผมได้มาไม่ถึง260นะมันประมาณ229บาทนะอันนี้ Shopee นะครับ พวกนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้ลืมบอกราคาไป จริงๆไม่ถึงนะไม่ถึงนะใน Shopee ไม่ถึง ผมว่าเขาแปะราคาไว้แบบนี้แต่ ผมสั่งใน Shopee มันไม่ถึงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ร้านไว้แล้วกันนะฮะ ผมว่าราคาเขาโอเคอยู่ มันประมาณอันนี้มันประมาณ120มั้งตัวนี้89จำได้เลยถูกสุด ต่อไปก็เป็นเหมือนกันนะฮะเป็น roller อันนี้ก็229บาท แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า Side Mass Damper ก็คือตัว ตรงกลางรถอ่ะมันจะมีโครงเดี๋ยวผมขี้เกียจเอาออกมาให้ดู มันจะไว้ถ่วงคือเป็นอุปกรณ์ที่เมื่อก่อนมันไม่มีเนาะตรงกลางรถอ่ะคือตรงนี้เอาตรงนี้ไปเสริมอ่ะแล้วก็เอาตรงนี้ถ่วง มันจะเป็นตุ้มถ่วงเวลารถเหินลงไปอ่ะเหมือนกันนะตัวนี้มันจะกดให้มันลงนะฮะหน้าที่ของมัน คือจะบอกว่าเหมือนผม คือไอ้ skill ที่ผมเคยเล่นมาสมัยก่อนเนี่ยมันแทบจะไม่ช่วยอะไรเลยนะฮะคือ ปัจจุบันเนี่ยมันไปไกลมากนะฮะอันนี้เป็นมอเตอร์นะครับ ผมก็ สั่งมางั้นๆแหละครับจริงๆเนี่ยถ้าแข่งจริงๆอ่ะเหมือนกับ รุ่นที่เป็น B-Max เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเขาน่าจะไม่ให้ใช้มอเตอร์ตัวนี้มั้ง Ultra Dash นะฮะแต่ผมซื้อมาเพราะว่ามันถูกดีนะเขาขาย ในกลุ่มนะน่าจะในกลุ่ม250บาทนะอันนี้ผมว่าถูกดี ไปซื้อที่ร้านหรือ Shopee น่าจะแพงกว่านี้นะฮะ Ultra Dash น่าจะเป็นมอเตอร์ที่เกือบจะแรงที่สุดนะเป็นรองแค่ พลาสมาแล้วแต่แข่งพวก B-Max จริงๆผมเห็นเขาจะใช้พวก Light Dash หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจเรื่องกดเท่าไหร่นะ แล้วก็ตัวนี้ได้มาจากในกลุ่มนะฮะ อันนี้เห็นถูกดีนะก็แกนล้อนะครับ แกนล้อ60 มม. เอามา สีดำผมก็ไม่รู้มันดีกว่าสีที่แถมมายังไงนะฮะ แต่ก็เอาเผื่อไว้นะเผื่อมันคด แล้วก็ตัวนี้นะครับต่อไปเขา เรียกว่า rear brake stay ก็คือเป็นเบรกหลัง ปัจจุบันนี้มันมีถึงขั้นระบบเบรกนะแล้วก็มีแผ่น มันเป็นแผ่นผ้าเบรกนะ แผ่นผ้าเบรกเนี่ยก็มีหลายสีนะครับ สีฟ้าสีชมพูนะมันจะความหนึบมันก็แล้วแต่แต่สีขาวน่าจะหนึบน้อยสุดแล้วมั้ง ก็คือเหมือนเดิมนะเวลารถ ลงหรือรถขึ้นอะไรแบบนี้ตัวนี้มันจะช่วยเบรกจึ๊กไม่ให้รถมัน ไม่ให้ช่วงล่างมันแบบ สัมผัสกับรางแล้วถ้ามันลื่นไปมันจะแบบปืดอาจจะปืดปัดไปเลยนะ เมื่อก่อนไม่มีอะไรแบบนี้นะ ถือว่ามันมีอะไรให้แต่งเยอะมากๆนะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็น stabilizer ball cap นะฮะ monochrome นะฮะ ก็เป็นเหมือนตุ้มที่เอาไว้เนี่ยนะฮะนี่เนี่ยแบบนี้ เอาไว้ด้านบนสุดนะของพวกปลายน็อต ใส่ไว้ไม่ให้มันขูดกับรางอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ช่วย ในการทรงตัวเวลาโค้งอะไรด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็น กันชนหน้านะครับหน้าหรือหลังก็ได้นะเขาเรียกว่า fuelle นะครับ fuelle cowl ก็คือเป็นกันชนนั่นแหละ ก็เอาไว้ใส่ roller อะไรแบบนี้นะนี่นะครับก็จะมีแผง ประมาณนี้นะฮะ นี่นะฮะเป็นกันชนตัวนี้ผมมันมี2แบบนะถ้าเป็นของ Tamiya นั่นก็คือเป็นวัสดุที่เป็น FRP เนี่ยผมเข้าใจว่า มันน่าจะเป็นพลาสติกแหละแล้วข้างในมันก็เป็นเหมือน เป็นเส้นใยอะไรอะ อารมณ์เหมือนพวกไม้ไอติมที่เราใช้เมื่อก่อนนั่นแหละมันจะถูกกว่าตัวที่เป็นคาร์บอน คาร์บอนนี่คือ ราคามันจะแพงกว่านี้มากอันนี้ผมได้มาจาก Shopee นะประมาณ80 บาท เฮ้ยประมาณ100หนึ่งมั้ง120ประมาณเนี้ย มันถูกกว่าตัวที่เป็น คาร์บอนตัวคาร์บอนจะสกรีนมาเนาะสกรีนเป็น Tamiya แต่มันสวยนะครับ แต่ผมอยากให้มันอยู่ในงบแค่ตรงนี้ก่อน ผมไม่อยากจริงๆผมรู้เลยว่ายังไงก็ต้องซื้อแน่นอนแต่ตอนนี้คือแบบ อยากจะคุมโทนให้มันเป็นแบบ สายประหยัดก่อนนะฮะ FRP เหมือนกันเนี่ยต้องซื้อมา2อันหน้าหลังนะแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นFRP เหมือนกันนะเป็นไม้ไอติมนะครับมันจะต้องใช้นี่นะฮะ หน้าที่ก็คล้ายกันชนเนี่ยเอาไปเสริม แต่ส่วนมากผมเห็นเขาจะไว้ด้านหน้าหรือด้านหลังเอาไว้เป็นตัวเขาเรียกว่าไม้เบรกแล้วก็เอาเบรกเป็นแผ่นแบบเมื่อกี้เอามาติด ก็เรียกกันแขวนก็ได้นะครับเวลารถ ลงเนินมานะฮะมันจะ ไปติดรางอะไรแบบนี้พวกนี้มันจะช่วยไม่ให้แบบโครงรถเรามันไปเกี่ยว กับรางอะไรแบบนี้นะมันจะเขาเรียกกันแขวนนะ แล้วก็ตัวนี้ครับ Mass Damper Set ก็เป็นตุ้มถ่วงเหมือนกันนะฮะนี่ ตุ้มถ่วงเหมือนกันนะครับมันต้องใช้หน้าหลังเนาะประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าล็อกนัท ก็เป็นน็อต ตัวเมียนะครับ นี่นัทตัวเมียนะฮะ เอาไว้ล็อก ประมาณนี้เหมือนชื่อมัน อันนี้ก็เป็น FRP Rear Roller Stay for Super X Chassis มันบอก for Super X แต่โครงรถที่ผมมีคือโครง FMA แต่มันน่าจะใช้ด้วยกันได้นะมั้งนะ ได้ เนี่ยก็เป็นกันชนหลังนั่นเองนะฮะ เอามาเสริมให้มัน รถจะได้หล่อขึ้นนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็น roller นะครับเขาเรียกว่า roller ถ้วยเนาะเป็น roller ที่เอาไว้ใช้กับด้านหน้านะครับ ก็คือ10อะไรอะ9ถึง8 มม. จริงๆผมว่าผมสั่งไป12 13นะ แต่กลายเป็นเหมือนจะผมจะสั่งผิดมาเนี่ย9ถึง8 มม. ราคาจริงๆมันอยู่ประมาณ300นะครับนี่เขาแปะป้ายมา400โอ้จริงๆแล้วก็หมดหลายบาทกันนะในงบประมาณ 3,000 นะฮะ เป็น roller นะครับ เป็น roller หน้านะผมตั้งใจเอาเป็น roller หน้า เฮ้ยจริงๆเนี่ยผมว่าผมสั่งผิดไปเนี่ยผมว่าผมน่าจะเอา12 13นะฮะก็คือด้านล่างมันจะใหญ่ด้านบนมันจะลดลงมิลหนึ่งนะฮะ เป็น roller ถ้วยนะครับมีลูกปืนให้พร้อมน็อตพร้อม ใช้งานอ่ะ นี่ก็คือ ทั้งหมดนะฮะที่ผมโอ้โห หมดไปนะครับกับการ จะมาแต่งรถtamiyaนะครับในรอบ 20 กว่าปีนะครับนี่เราก็จะมาดูกันนะสำหรับตอนแรกก็น่าจะมีเท่านี้นะเดี๋ยวไปชมคลิป ต่อไปแล้วกันนะฮะว่าผมจะแต่งมันออกมาในรูปแบบไหนนะฮะเกาะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะฮะสวัสดีครับผม